สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลวิสัยบ้านทางครับตอนนี้อยู่ที่บ้านข้องไก่นะครับพี่น้องอู้ดีใจได้ได้เจอ big surprise นะครับ เอามารอตั้งหลายเทื่อแต่ว่าบ่บ่ได้เห็นจักเทื่อเนาะบ่ได้สังเกตนะครับ มีไม้ไผ่นี่มีแมวแมวนะฮะ เออเพิ่นเฮ็ดข้าวหลามกันเนาะนี่นี่นี่ทีมงานโอ้โอ้ขายว่าเมื่อกี้เมื่อกี้นี้ถามกันมาเพิ่นมาขายมาสิบกว่าปีแล้วนะครับโอ้ขออนุญาตขออนุญาตนะครับ ว่าไม่กระตัดเอาแถวนี้เลยเนาะเออ มีบ้องน้อยบ้องใหญ่นี่เอาเอามีลูกๆหลานๆมาช่วยเอาแล้วหนูช่วยทำอะไรลูก ได้ช่วยไหมได้ช่วยเขาไหมนี่ <laughs> เออนะครับนี่อุ้ย มาแบบมืออาชีพแข่งขัน โอ้ สวัสดีครับคุณพี่ตาพี่ซื้ออย่างก่อนครับพี่
ชื่อแตนค่ะ
พี่แตนนะครับอ๋อป้าตะกี้เพิ่นก็เฮ็ดแสดงว่าเฮ็ดมาแต่รุ่นแต่รุ่นแม่รุ่นพ่อ
รุ่นแม่ค่ะ
รุ่นแม่เนาะอ๋อแล้ววันนี้เขาก็เฮ็ดสารต่อ
ค่ะ
ที่ที่บอกอ่าของข้าวหลามแซ่บเทพบุตรข้าวหลามนะครับอ่าแล้วก็จะเป็นของของยายสาบ้านข้องไก่เนาะ
ค่ะ
อืมครับครับครับ
คนคนลาว
จ้าตลาดนัดไทยลาวเมื่อนั้นเขาไปถ่ายเพิ่นอยู่เออแม่เราแม่เราคุยเก่งแล้วว่ามาถ่ายเอาแน่นี่ก็เลยเอา <laughs> อะไรคุยกันอ๋อเขาเขาเริ่มเฮ็ดตั้งแต่จากโมงเนี่ยครับ
ก็ ก็มันเมื่อยได้กับหกเจ็ดโมงค่ะ
อ๋อก็เอาตามความสะดวกกันแหละเอ้าอันนี้อันนี้บ้องน้อย
ค่ะ บ้างน้อยค่ะ
บ้างน้อยบ้างน้อยเออเป็นปันบ้างเนาะบ้างน้อยบ้างน้อยนี่ขายเท่าไหร่ครับนี่
อันอันก็นั่นเป็นตลาดลาวกับซี่อันหาซิป
อ๋อสี่อันห้าสิบจ้าขนาดใหญ่ๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะซี่อันหาซิปพวกกระปะปนกันไป
อ๋อ
ก็เรียกกันไป
จ้าจ้าก็คือว่าคันตัดมาเบิดลำยาวๆนี่ก็ใส่ได้เบิดเนาะ
ได้เบิดค่ะ
เออใส่ใส่ใส่ได้แบบเบิดทุกอันเลยนะครับเปิดบ้างเลยอ๋อมีใส่อหย่างเนี่ยครับพี่
อันนี้ถ้าไปอุดรต้องถั่วดำค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ไปตลาดร้านไส้เผือก
ตลาดลาวนี่ใส่เผือกขั้นไปอุดรนี่
ค่ะแถวอุดรเขานิยมถั่วดำ
ไทยอุดรนิยมกินถั่วดำอ๋อบางทีนี่ถ้าเห็นเนี่ยข้าวหลามขายอยู่ทางอุดรนี่ของบ้านท่านนี่แหละทางบ้านของใกล้นี่แหละเขาส่ง อืมเขาส่งไปพุ่นนะครับ
ทุกปีมันหลายคนทุกปีมีหกคนสองคน
จ้าจ้าจ้าอืม
เพราะว่าย้ายต้องเป็นทุกปีค่ะ
จ้าจ้าอ๋อ โอ้โอ้โอ้ดีใจดีใจเพราะว่า บ่เคยเออเคยได้ยินอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าไอ้เพิ่นเฮ็ดอยู่บ้านไหนน้อจังซี่นะครับผมมารอดูอยู่แต่บ่ได้เห็นจักเทื่อ
เพราะ ปกติเฮ็ดจันทร์กับศุกร์
อ๋อจ้าจ้าจ้า
จันทร์กับศุกร์ค่ะ แล้วตอนนี้ถ้าเวลาว่างก็เป็นตลาดเช้าเขาจะเริ่มกันแล้วแต่มือสะดวก
จ้า จ้าอืมครับ
บางมื้อก็เฮ็ดพร้อมกับยายแล้วก็ไปส่งเพิ่น
จ้าเราไปส่งกัน นี่นี่นี่ได้กินข้าวหลามแบบสูตรโบราณดั้งเดิมนะครับพี่น้องหายากเด้อหายากแล้วบ่ค่อยบ่ค่อยได้กินแล้วนะครับอันนี้แห้งช่วงนี้แห้งข้าวเจียวใหม่ๆเนาะข้าวใหม่มาแห้งหอมนะครับอืม จ้า นี่แล้วก็เผาเผาใช้เวลาโดนปะครับนี่
ก็ ครึ่งชั่วโมงได้อยู่ค่ะ
ครึ่งชั่วโมงเนาะอ๋อกระสุกละอ๋อทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาปอก
ราคาไปเรื่อย
อ๋อเอาเอาอุดหนุนสักอันแน่เอาเอาสักห้าสิบบาท
ๆเอาบ้างน้อยก็แบบเลยค่ะเขากำเขาขาว
เอาผสมกันนะรวมเนาะเราจะได้ไปชิมนำนะครับเออได้กินใหม่ๆหอมๆเลยนะครับนี่นี่นี่นะครับ
รวม
อ่านี่แผนกแผนกปอก
อันใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ค่ะงั้น
จ้า
คือว่ายืนเบื้องน้ำแล้วก็ให้มันให้มัน
<laughs> จ้า
แล้วมันมัน
โอ้นี่นะครับดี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 ได้อนุรักษ์ไว้เนาะเพราะว่าบ่ซั่นกะคันบ่มีไผเฮ็ดต่อก็บ่ได้กินของแซ่บแล้วนะบ้านเฮานะครับดีๆว่าเพิ่นพี่เพิ่นยังสานต่อกันมาเป็นตั้งแต่รุ่นแม่นะครับอ่าเนาะของยายตำนานเทพบุตรข้าวหลามบ้านข้องไก่แล้วก็ยายสาข้าวหลามยายสาบ้านของไก่นี่ได้มาเห็นแล้วนะ รุ่นหลานนะครับ อ๋อรุ่นหลานอ่ะแล้วจะสืบต่อต่อกันไปนะครับนี่ อ่าขอบคุณนะครับอ่าเดี๋ยวเขาถ่ายสิสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยบนวิสัยบ้านเฮาครับอยู่ที่บ้านข้องไก่นะครับพี่น้องป้าดตอนนั้นนะที่ว่าเข่าออกรวงงามๆเขาก็มาถ่ายมุมนี้จะสวยมากนะครับพี่น้องแล้วตอนนี้เพิ่นเกี่ยวเข่าเบิดแล้วแล้วก็ปรับพื้นที่ไถพร้อมที่จะทำนาปรังแล้วนะครับแถวนี้เนี่ยดีอยู่ใครอยู่เพราะว่าใกล้กับอ่าคลองสูบน้ำนะครับพี่น้องจะมีคลองชลประทานนะครับ นี่โอ้ตอนนั้นนะก็จะเป็นทุ่งสีทองอร่ามแล้วก็เวลารถผ่านมาคือจังแบบอืมวิ่งอยู่บนทุ่งลาเวนเดอร์นี่ตอนนั้นเป็นน้ำคลองนะครับเอ้ยนี่บ้านของไก่ เอาผ่านมากะอ้าวทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอีกนะครับตามฤดูกาลนะพี่น้องนะเดี๋ยวพาเลาะไปนะครับ ก็ได้เห็นอีกบรรยากาศหนึ่งแล้วมันนี้ลมหนาวลมเย็นนะครับอยู่ในพลวิสัยนี่ว่าหนาวไปไหนแต่ว่าออกมานี่แบบโอ้ยหนาวนะครับลมเย็นแล้วพี่น้องนะครับก็เลยแบบโอ้ตายตายตาย อากาศดีมากเลยแต่ว่าเขาไม่ได้เตรียมโตใส่เสื้อกันหนาวมาเนาะนะครับนี่พออยู่ในพลวิในเมืองน่ะไม่ค่อยหนาวปานไหนแต่ว่าออกมานี่เย็นเย็นทางนี้เพิ่นกับเผานะครับเผาฟางนะเผาฟางเศษฟาง ทางนี้ก็ปรับพื้นที่ไถเรียบร้อยแล้วทั้งคนก็เห็นรถไถไกลๆทั้งพุ่นนะครับ อุ้ยนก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  นกตัวใหญ่มากเลยนกตัวใหญ่มาก บิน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 มาแล้วบินมาแล้ว บินมาแล้วจะจอดไหม เอ้า ตกลงเป็นนกปลอมเหรอ แม่นบอก เอา นกปลอมยี่ลีว่ะ บอกไม่ปลอมนกจริงๆเอ้า เขาก็ยังว่าอยู่ว่ามันคือบินมันคือบินอยู่หม่องเก่า เออมาหลอกเขาตายตายตายมาหลอกมาต้มแอด นกจริงนี่นะไม่ใช่นกปลอม <laughs> ทางพุ่นกับเฮาอันนั้นจะเป็นครัวชมทุ่งนะครับเพราะไม่ได้ไปอุดหนุนเพิ่นโดดแล้วครัวชมทุ่ง นี่รถไถก็ไถไปนะคะทางนี้ก็เพิ่งเผาเสร็จเออเอามันจะควรแน่จากน้อยกับว่าเป็นอย่างนะครับเออ <laughs> อ่ะ อากาศสบายๆนะครับโอ้เป็นแต่ไกลโอฟางเนาะบรรยากาศแบบ นี่นะครับ อากาศหนาวๆแบบนี้นะ นี่ ก็โล่งไปหมดเลยเนาะพี่น้องนี่โล่งไปหมดเลยเพราะว่าเกี่ยวข้าวเสร็จหมดแล้วนะครับ ถางหญ้าออกเรียบร้อยเลยนี่ ต้นหญ้าอยู่น้ำข้างทางก็เอาออกน้ำเลย <coughs> นี่ธรรมดาก็จะมีต้นหญ้าอยู่ทางนี้นะครับอ่าแต่ว่าฝั่งนี้นี่ สะอาดโล่งเตียนเลยนะครับ ทางคุณยังเห็นควันอยู่บนนะมันยังเผากันอยู่นะ เออ อันนี้จะเป็น ทางจากบ้านของไกลไป ทางบ้านพลบกนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะไป เลาะทางตลาดพลบกจ้า อืม อ่ากำลังจะไปตลาดพลบกนะครับ <laughs> เออน้องเขาเห็นเขาถือกล้องแล้วก็ยกสองนิ้วให้เลยอ่ะ เดี๋ยวไปตลาดพลบกจ้า อากาศเย็นเย็นพี่น้อง ตายตายตายไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมานำ ขี้มูกไหลเลยนี่ นี่เราก็จะเจอ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลชุมช้างนะครับ อ่า เออเพิ่นได้กับข้าวเพิ่นก็กลับละเฮาก็เพิ่งมาว่าเฮามาก็จะค่ำละมันค่ำเร็วนะพี่น้องนี่เพิ่งจะห้าโมงครึ่งนะครับเออจะมืดละ โอ้ชุดโต๊ะเก้าอี้ อยากได้อยู่แต่บ่มีเงิน ได้อยู่อยากได้อยู่ ชุดโต๊ะเก้าอี้สวยๆได้ อ้าว เอ๊ะแต่ว่ามื้อนี้วันศุกร์ วันศุกร์วันศุกร์ มันทรงคือของบ่หลาย เออหรือว่าเขาไปตลาดทางใน อ่าเอาแต่ว่าได้มาแล้วก็เลาะจักหน่อยนะครับเดี๋ยวเพิ่มมีอหย่างกิน <laughs> ขนมครกหอมหอมโอ้ผมมี หางวัวหางวัว อืม อืม
เอ๊ะจะสามตัวน้อย
ปลาทูอ๋อเราจะ มันปลาทูตัวใหญ่ จ้า
พี่แอดเป็นเพจพลพิสัยใช่ไหม
ใช่ครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับฝากติดตามด้วยจ้าได้อะไรกินจ้า นี่แหละโอ้นึกว่าปลาทูตัวใหญ่บ่แพงจ้าไปบ้านนี้ได้กินปลาทูตัวใหญ่ จ้า สามบาทนะครับสามบาทอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เงินทองไปใส่บ้าง หาเงินก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวก็ <laughs> จ้า อันนี้มีแจ่วนะครับ มีแจ่วมีเครื่องใน
ปลาร้าแจ่วปลาแดกบองสุกแล้วเด้หั่น
จ้า แจ่วปลาแดกอืม เอาเดี๋ยวมื้ออื่นจะตำน้ำพริกกะปิ นี่ ครับ โอ้ตัวใหญ่ๆกับบ่แพง โอ้นี่สี่สิบห้าบาท จ้า อ๋อมื้อนี้ของ ของบ่หลายปานใดนะครับ อืม เพราะว่า เลาะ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 เมืองก่อน อ๋อ อืม <laughs> จ้าบักฮุงเฮิมงามบักฮุงเฮิม <laughs> จ้า จ้าโอ้เอาอย่างซอยคุณแม่ดีเนาะ อ๋อ เอา ผักกาดขาวครับนี่โอ้หัวใหญ่ดี จ้ะ งามงาม อืมนะแม่ โลเท่าไหร่ครับแม่เรา อ๋อเอาเอาแค่นี้แหละครับ <laughs> เอามา ซื้อดูอยู่ จ้า โลสี่สิบเออกับบ่แพง เพราะว่าอืม ฮอดโลป่ะครับแม่ เท่าไหร่ครับ จ้า เพราะว่าหนักมามันหนักอยู่
หาอันอื่นได้บอกว่าหอมแหมเปล่าอ่ะ
ยี่สิบยี่สิบแปด <laughs> เอาอย่าง จ้า ครับ ตาตอนมาก่อน นี่นะครับ หนาวหนาวหนาวสวัสดีจ้าหนาว ขี่มาแล้วอยู่ในเมืองมันไม่ค่อยปานไหนไปขี่ออกมาทาง มาทางอนามัยรัฐมานี่โอ้ยเย็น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 หลายทางนี้หนาวหนาวหนาวจ้า เอาอย่างเนอกผักก็เต็มตู้อยู่ จ้า <laughs> หาหาเลาะหาเลาะ มะนาวดอกแค เออ เออแต่ว่ามันนี่ของของบ่ค่อยหลายนะครับแล้วแต่มือเนาะแล้วแต่มือ อ่ะ ในย่างไปเมืองทางพุ่น ครับ มีปลามีอะไร <laughs> โอ้ปลาโดดออก <laughs> ปลาโดดออกแล้ว จ้า โอ้มีปลา เออปลาปลาคอปลาดุก อืมมันโดดมันโดด โอ้มันคัดปลาโลเท่าไหร่นะครับ
นะคะ อันนี้ร้อยยี่สิบค่ะ
จ้า ร้อยยี่สิบอืม
ร้อยร้อยแปดร้อย
จ้าในร้อยแปดโอ้ตัวใหญ่ตัวไหนปลาช่อน จ้า